เดินไปผีไม่มีในโลก เดิน
กระจอกไอ้ผีอะเฮ้ย มันมาเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเพื่อนโอ้กูตกใจสิกูตกใจ อยู่กับกูเพื่อนอยู่กับกู
เกมนี้ผีเป็นสก๊อย
ภาษาไทยมีไหม ไม่มีฮะมีแต่ภาษาอังกฤษ โปรตุเกสอะไรเนี่ยเฮ้ยภาษาไทยก็มีว่ะเฮ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับว่าแต่เล่นยังไงวะ เฮ้ยในไทยภาพกากจังอะ คำแนะนำอุ้ยอ่านคำแนะนำไม่ทัน เจ็บแค้ว อืมคืออะไรอะอันนี้อันนี้คือเริ่มเกมยังครับ อ๋อเริ่มเกมยังวะ สวัสดีครับ โอ้ กินเหล้าอะไรกินเยอะขนาดเนี้ย ไม่ใช่เมาจนตายแล้วหรือไงเนี่ย โอ้ตามแก้วไม่ชวน โอ้ว้าว stop อันนี้เป้าป้ายนี้แปลว่าให้เราหยุดนะครับระวังระวัง เปิด map ได้ด้วยโอ้ map มึงก็กว้างไปไม่ต้องดูแล้วครับ map กว้างขนาดเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ห้องพยาบาลอันนี้คืออะไรอ่ะมีแชมพูด้วย เฮ้ย อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอันนี้คือเอ๊ะ อันนี้คือ เอ๊ะ อ้าว อ้าว อะไรอ่ะ ว้าวมีเพื่อนด้วยอ่ะเปิดไม่ได้ไหมเพื่อนฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยผู้สาวเปิดไมค์ว่ะ
เพื่อนเราไหม
เฮ้ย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 
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเล่นเกมผีแต่จะจีบสาวอ่ะเออ
ปาเพื่อน
ไปเพื่อนไปเพื่อน วิ่งยังไงวะเพื่อน แทงสนุกกันไหมเพื่อนสักเกมหนึ่งอ่ะเพื่อน เดิมกับปันกับเราเปล่าแทงกันไหมเล่าวะ เอ้ยเอ้ยมีคนตายแน่นอนฮะ มาดิกลัวอะไรเพื่อน ถ้าผีมาจะทุหน้าผีให้ เดี๋ยวจับปากผีมาหอมแก้มสักที อุ้ยหมีน้อยน่ารักจังอ่ะ ไปก่อนนะเพื่อน
สวัสดีครับ
ใครใครเปิดไมค์วะสวัสดีครับ
ตามมาหน่อยตามมาหน่อยกลัว
ตามมาหน่อยวะท่าน กลัว
เจอแล้ว เจอแล้วค่ะเดี๋ยวลาตายแล้วล่ะ
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมผมจะมากินโค้กครับมีใครเอาโค้กไหมฮะ มีใครเอาโค้กไหมมีใครเอาโค้กไหม
ไปละโชคดีไปละ คนที่ไหนเนี่ย ไปละไม่อยู่ละ
โอ้ทางเดินต่อเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีแต่พี่จะไปทางขวาครับผม อยากเจอโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่า ทำไรอ่ะนายเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะเพื่อนไอ้ ไม่มีหัวเปล่าเป็นไรอ่ะ นายเกิดมาได้ไงวะไม่มีหัวเพื่อน เราต่อหัวให้ไหมเพื่อนเอ้ย เฮ้ย
ฮัลโหลเพื่อนไปไหนกันนะเพื่อน
มันมาเฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยเพื่อนอ้าวมันจะมาโซเบรอีเดโซเบรโซเบรโซเบโซเบ ปิดไฟหน่อยจ้าปิดไฟได้ไหมทำได้หรือเปล่า ช่วยค่อยด้วยช่วยค่อยด้วย
อยากโดนจัง
ผีไหม
ที่ไหนกันน่ะ
โอ้กูตกใจสิกูตกใจ อยู่กับกูเพื่อนอยู่กับกูอยู่กับผมครับพี่เอาอย่ามาเลยพี่ โซเบรห้องตันโซเบโซเบรห้องตันครับ
ไหน
โอ้
แม่มันมาแล้วมัน
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเอาหน่อย
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เดินไปผี เดินไปผีไม่มีในโลก เดินไป
เออเออเออเอาดิวะผีไม่มีในโลกครับเอาไปไปดิไปดิไปเลยไปเลยไปเลยล่าท้าผีหน่อยล่าท้าผีหน่อยเฮ้ย ผีแม่งไม่มีในโลกหรอกครับเลอะเทอะจะกลัวจะกลัวจะจอกไอ้ผีอะเฮ้ย มันมาเฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยเพื่อนจะจอกไอ้ผีอะเฮ้ยผีหรือฝีครับเอาให้มันแน่ไม่ไม่รู้จักผีครับรู้จักแต่หมีอะเออ อืมผีหรือหมีครับแค่นั้นละ ไม่กลัวติดผีครับกลัวติดหมีมากกว่าฮะ อ้าวเพื่อนแล้วมึงทิ้งกูอ๋อนึกว่าเรานึกว่านายทิ้งเราอ่ะเพื่อน นายนายก้ม <laughs> มึงก้มอะไรเพื่อน อุ้ยอุ้ยมึงตายมึงเผื่อเจออย่างเงี้ยมึงตายเพื่อนเพื่อนมึงมาเถอะเพื่อน มาเพื่อนมาเพื่อน มันมาแล้วนะมันมาแล้วนั่นหลอดไฟมันมาแล้วนั่น คนนี้รู้สึกว่าเขาจะมีของดีนะครับ ทวนสังเกตของบนมือเขาดู มันเป็นคล้ายแบบเป็นกางเขนนะไม้กางเขนนะครับ น่าจะเป็นแนวขับไล่ผีนะ ผีผีน่าจะกลัว เอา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  พวกเจ้าทิ้งคอยเนี่ยเฮ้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 ย อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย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  ใจเต้นใจเต้นแรง มึงปิดประตู
ตัวอะไร
มึงไม่ปิดประตูละเพื่อนเหรอ
หยิมอยู่ไปคนเดียวนะไปแล้ว
อีเหี้ยอยู่กันสามคนแม่งฆ่ากูคนเดียวไอ้ซัด มึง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 เล่น มึงอยู่กันสามคนแล้วแม่งพี่ตายคนเดียวโอ้โหไอ้ซัดดูดิดิ โอ้ โอ้ยอีผีผีนรกเอ้ยโง่จริงๆนะมึงอยู่กันสามคนแล้วฆ่ากูคนเดียวไอ้ซัดเพื่อนแม่งก็โง่
เราทำไม
เฮ้ยอันนี้เขาอยากให้เรากินเบียร์หรือเปล่าเนี่ยขวดเบียร์เยอะนะนายลองลองกินเบียร์หน่อยไหมเพื่อนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงตายควายโง่สมน้ำหน้าครับ เหลือหยุมหยิมหยุมหยิม พอหน่อยครับหยุมหยิมนาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
เนี่ยหยิมหยิมอ่ะพาเราตาย
เออ
ตาย
เออไอหยุมหยิมมันแม่งพาเพื่อนตายครับ ตัวเองมีไม้กางเขนแล้วแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยหยุมหยิม โอ้โห อีกนาทีหนึ่งนะให้ชนะให้ชนะนะเฮ้ยให้ชนะนะเฮ้ยหยุมหยิมเฮ้ยเจ็ดวิเจ็ดวิ ผีมาพอดีผีมาพอดีอ้าหยุมหยิมกำลังจะชนะแล้วอีหยุมหยิม อีกสองอีกวิเดียวโอ้
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known.